ชีวิตเรียบง่ายในอเมริกาผักหากินได้แล้วก็สมุนไพรในอเมริกานะคะซูแม็กเต็มตะกร้าเลยนะคะ เนี่ยเผลอตัดนิ้วมือตัวเองด้วยค่ะ เอฟ ซี จ๋า เนี่ย เพราะว่าดาไม่ได้เอาเอาที่ขากล้องมาด้วยเนาะพยายามถ่ายแล้วก็ พยายามไอ้ตัดซูแม็กด้วยก็เลยเผลอตัดนิ้วมือตัวเองไปด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ วิธีทำซูแม็กเนี่ยก็ทำง่ายนะคะ เอฟ ซี จ๋าก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะแต่อย่าเดือดมาก คือเดือดพอปานกลางนะคะ เอฟ ซี แล้วก็เอา นี่ค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนของดานะคะ วันนี้ดาว่าจะมาเข้าป่าหาเห็ดแต่ไม่เจอเห็ดค่ะ แต่ว่าจะกลับไปมือเปล่าไม่ได้นะคะ เอฟ ซี จ๋าข้างหลังของดานี่คือต้นซูแม็กนะคะ เอฟ ซี ลูกกำลังแดงสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บซูแม็กไปทำชากันนะคะ เอฟ ซี จ๋า จะเห็นนะคะ ซูแม็กนะคะ นี่คือต้นซูแม็กและลูกซูแม็กนะคะ เอฟ ซี จ๋าอ่า ตอนนี้เขาไม่แก่เต็มที่แต่ว่าก็เก็บได้นะคะ เอฟ ซี ประโยชน์ของซูแม็กนี่วิตามินซีสูงมากเลยค่ะรสจะเปรี้ยวเอ่อคล้ายๆกับมะขามป้อมนะคะ คือเปรี้ยวเย็นๆนะคะ เปรี้ยวอร่อยนะคะ แต่วิตามินซีนี่ ยี่สิบ เท่ามากกว่าส้มเลยนะคะ เอฟ ซี จ๋า วันปีนี้ซูแม็กสวยค่ะ ฝักสวยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวดาว่าจะเก็บค่ะ กลับมือเปล่าไม่ได้นะคะ เอฟ ซี ค่อนข้างจะสูงนะคะ แต่ว่า ก็โน้มลงมาต้นซูแม็กนี่เขาจะ เป็นไม้คล้ายๆกับ เจริญเติบโตเร็วมากค่ะเพราะเพราะว่าเวลาหน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะตายไปแต่ว่าพอฝนตกปุ๊บเข้าฤดูเอ่อสปริงนี่เขาก็จะเกิดนะคะ ปื๊ดหักไม่ไม่ใช่หักง่ายนะคะเนี่ยเดี๋ยวดาต้องเอามีดแล้วค่ะ เดี๋ยวดาขออนุญาตถ่ายซูเมกแล้วก็เก็บ อ๋อเพราะว่าดาไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย ดังนั้นดาก็ต้องถ่ายมือเดียว เดี๋ยวต้องหาคุณสามารถถ่ายช่วยแล้วมั้งเนี่ย ต้องหาวิธีนะคะ ต้องหาวิธีเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ดาเอามีดมาด้วยค่ะ แค่ต้นเดียวนี่ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวดา จะตัดตัดแล้วก็ค่อยค่อยเก็บอีกครั้ง ดูสิมีดของดา เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตนะคะ เอฟ ซี จ๋า เล่นของมีคมนะคะวันเนี้ย ถ้ารอให้เขาแก่กว่านี้ก็จะดีมากเลยนะคะ แต่ว่า ฝนตกชาล้างเขาก็ไม่ดีเหมือนกันค่ะ ดังนั้นเดี๋ยว ยังไงได้ต้องขออนุญาตแล้วค่ะ มือเดียวไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี จ๋าได้ได้ซูเม็กเต็มตะกร้าเลยนะคะ เนี่ยเผลอตัดนิ้วมือตัวเองด้วยค่ะ เอฟ ซี จ๋า เนี่ย เพราะว่าดาไม่ได้เอาขากล้องมาด้วยเนาะพยายามถ่ายแล้วก็ พยายามไอ้ตัดซูแม็กด้วยก็เลยเผลอตัดนิ้วมือตัวเองไปด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ วิธีทำซูแม็กเนี่ยก็ทำง่ายนะคะ เอฟ ซี จ๋าไอ้ล้างน้ำโดยการใช้น้ำใช้ใช้เปิดฝักบัวนะคะ แล้วก็ ไอ เรนผ่านนะคะ ก็คือไอให้น้ำไหลผ่าน แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แต่อย่าเดือดมาก คือเดือดพอปานกลางนะคะ เอฟ ซี แล้วก็เอาชูซูแม็กที่ล้างสะอาด แล้วก็ลงไปแช่นะคะ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงแล้วก็ดื่ม แต่ถ้าจะให้ดีและรสชาติอร่อยเนี่ย ควรจะตากแห้งก่อนนะคะ จะทำให้รสชาติดีมากขึ้นเลยค่ะ เนี่ยเยอะเลยนะคะ เอฟ ซี จ๋า ถ้าดื่มนี่ทีละฝักก็พอแล้วค่ะ เอฟ ซี ใช้ทีละฝักก็พอแล้วนะคะ โดยเฉพาะฝักใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ แล้วลักษณะต้นซูแม็กนะคะ เอฟ ซี จ๋าก็จะมีทั้งซูแม็กที่เบื่อและไม่เบื่อนะคะ ที่กินได้ก็คือซูแม็กที่ดอกสีแดงๆแบบนี้ค่ะ เนี่ย ที่อยู่ต่ำก็มีนะคะเนี่ยเดี๋ยวดาตัดเพิ่มอีกนิดหนึ่ง แต่ถ้าหากดอกสีขาวนี่ก็คือซูแม็กเบื่อนะคะ เอฟ ซี ดอกสีขาวก็คือพันธุ์ที่เบื่อกินไม่ได้นะคะ แล้วลักษณะ ใบของเขาก็จะมีขนนะคะ แล้วจะเห็นนะคะว่า เออเขาจะมีใบคู่ขนานแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีขนเล็กๆตามใบแล้วก็ตามกิ่งด้วยนะคะ จะเกิดเป็นป่าอย่างนี้ค่ะ ที่มิชิแกนจะเกิดเยอะมาก สวยมากเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวดาตัดเพิ่มนิดนึงนะคะ ตัดนิ้วมือตัวเองไปแล้วเดี๋ยวดาเอาเพิ่มนิดนึง ดาชอบค่ะ รสชาติของเขาอะ ลักษณะลำต้นของเขานะคะ เอฟ ซี ก็จะมีลำต้นแบบนี้นะคะ เนี่ยคือลำต้นของซูแม็กนะคะ จะเป็นไม้เนื้ออ่อนค่ะ หักง่ายนะคะ ต้นแก่ๆของเขาก็จะอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็นกิ่งอ่อนๆเขาก็จะมีขน จะมีขนลักษณะขนแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือต้นอ่อนของไอ้กิ่งอ่อนของเขานะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี จ๋า แต่หากคนที่ยังไม่เคยลองดื่มมาก่อนดาขอแนะนำให้แค่จิบๆก่อนแล้วก็ดูนะคะ ว่าตัวเองมีอาการแพ้ไหมมีอาการผิดปกติไหมสำหรับดาดาดื่มมาหลายปีแล้วค่ะก็ถือว่าโอเคค่ะดาชอบนะคะ สวยค่ะสีเวลาเราทำน้ำหลังจากที่แช่น้ำแล้วซูเม็กจะมีสีสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวดาจะเอาเพิ่มสักหน่อยค่ะ งกนะคะงกนะคะเนี่ย ตอนเพิ่มเอาเพิ่มนี่ก็คงจะถ่ายไม่ได้เดี๋ยวตัดนิ้วมือตัวเองอีกนะคะ เอฟ ซี จ๋า โอเคค่ะร้อนนะคะเนี่ยหัวกระเซาะกระเซิงเมื่อกี้ไอเข้าไปในที่รกๆนะคะมนมนจ้ามนโอ้ยเหงื่อออกเนาะจ้า เนี่ยค่ะ ท้องฟ้าก็จะแจ่มใสมากเลยค่ะวันนี้แดดดีมากเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยว ดาก็จะเก็บซูเม็กเพิ่มนะคะข้างหลังของดาเนี่ยค่ะเดี๋ยวดาจะเก็บเพิ่มนะคะ แสงนะคะบางทีแสงสะท้อนดาพยายามหามุมค่ะ โอ้มืดไปไม่ได้อีก หามุมยากเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเคค่ะดาก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่ให้การรับชมและเป็นกำลังใจให้กับดามาดาม ยู เอส เอ และชีวิตเรียบง่ายในอเมริกาผักป่ากินได้และก็สมุนไพรในอเมริกานะคะ เอฟ ซี จ๋า อ่าเดี๋ยวยังไงดาก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เป็นกำลังใจและอย่าลืมนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับดาด้วยนะคะเดี๋ยวดาจะเก็บซูเม็กต่อแล้วก็พบกันคลิปต่อไปค่ะหวังสักวันว่าจะเจอเห็ดนะคะช่วงนี้ในป่าไม่มีเห็ดเลยค่ะ ยุงก็โอเคนะคะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ยังไงก็พบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะรักๆนะคะทุกๆคนสวัสดีค่ะ